ครับรีวิว การขับขี่นะครับ
แสงแดดสาดส่องมา ท่ามกลางธรรมชาติ
นี่ครับบรรยากาศของ29แคมป์ครับ
นี่ครับ กำลังกางเต็นท์เลยนะครับมาช่วง บ่าย 3นะครับ บรรยากาศสวยมากเลย ต้องเร่งนะครับลมโคตรแรงครับ ผมกางกับที่รักของผม เพิ่งไปเที่ยวสะพานแม่น้ำแควมานะครับ เอาเจ้าคลาสสิกไปครับ Benelli Imperiale 400 SR โคตรฟินเลยครับบรรยากาศ สุดๆลมพัด ตอนนี้กำลังงงกับ ฝายฉีดมันปูยังไง หรือกางยังไง กางไปก็อุปสรรคโอ้โห ลมพัด พัดซะผมไปยังไงต่อเนี่ย ก็พยายามต่อไป มัดแล้วมัดอีกมัดแล้วมัดอีก มัดระหว่างในครั้งแรกในชีวิตที่กางฝายชีต เห็นเต็นท์ข้างๆครับโอ้โหจัดหนักเข้ามาหลายคนครับอันนี้มา2คนเองครับ เพื่อนยังไม่ตามมาเลยนะครับ อันนี้ดูท่าว่าจะกางเสร็จอารมณ์ครับลมเลิกไปต่อไม่เป็น นี่ครับพยายามตอกสมอบกนะครับ นี่ครับใกล้สำเร็จแล้วครับ โอ้เรียบร้อย ฝีมือครับ ฟินมาก ภูมิใจภูมิใจที่มีนางเอกช่วย อันนี้ผมรีวิวนะครับตั้งกล้องไว้2ตัว มีภาพคล้ายๆคลาสสิก หรือภาพโบราณ นี่ครับปูไปของพัดไป กว่าจะสำเร็จ เราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังซื้อของดีๆนะครับอันนี้ป๋าผมมาถึงแล้วครับ ขับเรื่อยเปื่อยนะครับ ยิ่งเรียนรู้ยิ่งมีประสบการณ์ สวัสดีครับ พบรายการไปไหนกันไปกันนะครับ นี้มารีวิว จุดตั้งกางเต็นท์29 แคมป์นะครับ ที่นี่เขามี29แคมป์เอ้ยไม่ใช่ชื่อนะครับ บรรยากาศแสนฟินนะครับ โล่งครับรองรับได้เป็นพันเต็นท์ครับ feel สไตล์เรโทรครับเอารถเรามาได้ครับ สไตล์ใหม่ครับเรโทร ที่นี่แบบว่าถูกมากครับ150ไม่มีตังก็ นอนที่อื่นครับ <laughs> อยู่ใกล้วัดเล่นน้ำได้เลยนะครับ ถ้าเครียดหนีเมียมากระโดดน้ำตายได้เลยครับ รีวิวบรรยากาศ สไตล์จอดรถข้างเต็นท์นะครับ นอนแบบคล้ายๆอยู่ภูเขาครับเป็นแคนยอนหัวลงพื้นครับ ดูความฟิน นอนไม่ตื่นเลยครับ นอนกินบ้านกินเมือง ป่าเข้ามาเต็นท์อลังการครับประมาณ10คนครับ เบียดซ้ายเบียดขวานั่งเล่นป๊อกเด้งไฮโลครบ กินเหล้า
มีพัดลมพร้อม
พร้อมอยู่
แต่หนาวไม่ได้เปิดเลย
นี่คือรถ NMAX เมื่อกี้รู้สึก เขาก็มีติ๊กเกอร์เนี่ยเหมือนกันไปทั่วโลก คันนั้นนะ PCX น่าจะเป็นสิทธิ์ของพี่ศรี
แก๊งเดียว
ที่เรียกเทพ เลยเปื่อย NMAX
ไปมั่วทั่วโลก
ไปมั่วทั่วโลกสั่งได้ที่ Google ครับ ซื้อได้ บรรยากาศฟินมากครับ น้ำไหลตลอด ฝั่งนู้นเหมือน เป็นแนวช้างเลี้ยงช้างแน่เลยอ่ะ มันมีช้างแน่เลย
ทางเดิน
นี่ก็คือแพรุ่นใหม่ครับแพพลาสติก โดดทีเดียวจมครับ
แอบเปียก
อันนี้
คนเดียวไม่จม
พอขึ้น2ปุ๊บสไลด์เลยครับ สวัสดีครับและขอบคุณนะครับที่รับชมของผม รายการไปไหนก็ไปกันเรา ขอบคุณมากๆเลย เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับ ที่นี่ชื่อ 29 แคมป์นะครับ อยู่ติดกับวัด แล้วก็มีโบราณสถานวัดขุนแผน อำเภอลาดย่านะครับ ที่นี่ บรรยากาศดีมากครับ เล่นน้ำได้ครับ แต่ช่วงนี้เขาปล่อยน้ำมานะครับ น้ำสีจะขุ่นๆหน่อย แต่ถ้าน้ำลดนี่เล่นน้ำได้เลยตามปกตินะครับ เรียนเชิญนะครับ ที่นี่บรรยากาศโอเคเลย ขอบคุณมากนะครับ ติดตามชม EP หน้าต่อไปนะครับ